วิตามินใจ เติมวิตามินให้จิตใจในทุกๆวัน เคยไหมคะ ที่เราก็ว่าเราก็สู้ชีวิตแล้วนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตกำลังต่อต้านเราทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา ถ้าเคย แสดงว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียว วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต วิธีเปลี่ยนแว่นที่เราใช้มองโลก พี่ชัยกับไมค์จะมาแชร์ว่าทำไม mindset ถึงสำคัญกว่าที่เราคิด และที่สำคัญคือเราจะเปลี่ยนมันได้ยังไง แบบที่ไม่โลกสวยไร้สาระ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากฟังตอนนี้จบ การมองโลกของคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการวิตามินใจนะคะ วันนี้มายมีเรื่องน่าสนใจมากๆมาเล่าให้ฟังพี่ชัยคะ พี่ชัยเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งชีวิตมันเหมือนกำลังต่อต้านเรา แบบว่าทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหา
โอ้โห น้องไมค์พูดถึงเลย พี่ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเคยรู้สึกแบบนี้กันทุกคนแหละ รวมถึงพี่ด้วย บางช่วงก็รู้สึกว่า เอ้ยทำไมชีวิตมันยากจัง ทำไมเจอแต่อุปสรรค
ใช่เลยค่ะ แล้วมายก็เพิ่งไปฟังพอดแคสต์ของเมลโรบินส์มา เธอพูดถึงเรื่อง mindset reset อะค่ะ แล้วมันน่าสนใจมากๆเลย เธอบอกว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าชีวิตต่อต้านเรา แต่เป็นเพราะวิธีที่เรามองโลกต่างหาก
อืม น่าสนใจนะ แล้วเธอพูดว่ายังไงบ้าง
เธอเปรียบเทียบว่า mindset ของเรา มันเหมือนกับแว่นกันแดดเลยค่ะ คือคิดดูนะคะ ถ้าเราใส่แว่นกันแดดเลนส์สีดำ เราก็จะมองเห็นทุกอย่างมืดๆหม่นๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่เลนส์สีชมพู เราก็จะเห็นโลกสดใสขึ้น
อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่า mindset ของเราเป็นตัวกรองที่ทำให้เรามองโลกแตกต่างกันใช่ไหม
ใช่เลยค่ะพี่ชัย แล้วที่น่าสนใจคือเธอบอกว่าเราเลือกได้นะ ว่าจะใส่แว่นสีอะไรหมายถึงเราสามารถเปลี่ยน mindset ได้ แต่มันไม่ใช่การคิดบวกแบบที่เราเคยได้ยินกันนะคะ ไม่ใช่แบบ toxic positivity ที่บอกว่าอย่าคิดมาก คิดแต่เรื่องดีๆ
อ้าว แล้วมันต่างกันยังไง เพราะพี่ก็เคยลองมาแล้ว การคิดบวกแบบนั้น บางทีก็รู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่
ค่ะหมายเข้าใจค่ะ เพราะหมายก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน คือเมลโรบินส์เธอบอกว่าการเปลี่ยน mindset ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะ แต่มันเปลี่ยนความสามารถของเราในการเผชิญกับปัญหาต่างหาก
อืม น่าสนใจ
แล้วเธอก็อธิบายเรื่องทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เธอพูดถึงอะไรที่เรียกว่าReticular Activating System หรือเรียกย่อๆว่า RAS อะค่ะ
ว้าว ฟังดูเป็นวิชาการเลยนะ มันคืออะไรเหรอ
มันคือระบบในสมองของเราที่ทำหน้าที่เหมือนตัวกรองข้อมูลค่ะ คือพี่ชัยลองนึกภาพนะคะ ทุกๆ วินาทีมีข้อมูลเข้ามาในสมองเราเยอะมากๆ เสียง ภาพ กลิ่น สัมผัส ทุกอย่างเลย ถ้าสมองเราต้องประมวลผลทุกอย่าง เราคงเพี้ยนไปแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ พี่เคยอ่านเจอ มีงานวิจัยบอกว่าสมองเราได้รับข้อมูลนับล้านบิตต่อวินาทีเลย แต่จิตสำนึกของเราประมวลผลได้แค่ประมาณ 40-50 บิตเท่านั้น
ว้าว พี่ชัยรู้เยอะจัง ใช่เลยค่ะ แล้ว RAS นี่แหละที่เป็นตัวตัดสินใจว่าจะให้ข้อมูลไหนผ่านเข้ามาถึงจิตสำนึกของเรา แล้วเมลโรบินส์เธอเปรียบเทียบได้น่ารักมากเลย เธอบอกว่ามันเหมือนบอดี้การ์ดหน้าไนท์คลับ
ฮ่าฮ่าเปรียบเทียบได้เข้าใจง่ายดีนะ
ใช่ค่ะ คือมีคนพยายามจะเข้าไนท์คลับเยอะมาก แต่บอดี้การ์ดจะเลือกว่าใครได้เข้า ใครไม่ได้เข้า แล้วที่สำคัญคือบอดี้การ์ดคนนี้เขาจะให้คนที่เขาคิดว่าสำคัญสำหรับเราเข้ามา
อืม เดี๋ยวนะ แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าอะไรสำคัญสำหรับเรา
นี่แหละค่ะที่น่าสนใจ RAS มันจะดูจากสิ่งที่เราให้ความสนใจ ให้พลังงาน หรือคิดถึงบ่อยๆอะค่ะ เออ พี่ชัยเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ อย่างเช่น สมมุติว่าพี่กำลังคิดจะซื้อรถรุ่นใหม่ แล้วพอคิดปุ๊บ ก็เริ่มเห็นรถรุ่นนั้นวิ่งอยู่บนถนนเต็มไปหมดเลย
โอ้โห เคยสิ เคยเลย พี่จำได้ ตอนพี่คิดจะซื้อ Honda Civic พี่เห็น Civic ทุกที่เลย แบบ เอ๊ะ ทำไมรถรุ่นนี้เยอะจังเลย ทั้งที่จริง ๆ มันก็มีอยู่ตลอด แต่พี่ไม่เคยสังเกต
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือ RAS กำลังทำงาน พอพี่ให้ความสำคัญกับ Honda Civic RAS ก็เลยเริ่มแสดง Civic ให้พี่เห็น แล้วนี่ก็เป็นหลักฐานว่าเราสามารถฝึก RAS ให้ทำงานเพื่อเราได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไมค์ถ้าเป็นแบบนั้น หมายความว่าถ้าเรามัวแต่คิดถึงแต่เรื่องแย่ๆ RAS ก็จะ
ก็จะแสดงแต่เรื่องแย่ ๆ ให้เราเห็นค่ะ พี่ชัยเข้าใจถูกต้องเลยมายมีเพื่อนคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายมาก ๆ เธอจะบ่นตลอดว่าชีวิตเธอมีแต่เรื่องซวย ไปไหนก็เจอแต่คนไม่ดี ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ
อืม แล้ว
เลยลองสังเกตนะคะ จริง ๆ แล้วชีวิตเธอก็มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เธอไม่เห็นหรือเห็นแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญ แต่พอมีเรื่องแย่ๆ นิดเดียว เธอจะจำได้แม่นมาก แล้วก็เอามาคิดซ้ำๆ
อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่า RAS ของเธอถูกตั้งค่าให้มองหาแต่สิ่งที่ผิดพลาดใช่ไหม
ใช่เลยค่ะพี่ชัย แล้วเมลโรบินส์เธอก็พูดประโยคหนึ่งที่มายชอบมาก เธอบอกว่า "Your mind is either working for you or against you." จิตใจของเรามันทำงานเพื่อเราหรือต่อต้านเรา
แล้วเราจะฝึกให้มันทำงานเพื่อเราได้ยังไง
เธอมีแบบฝึกหัดที่น่าสนใจมากค่ะ เรียกว่า looking for hearts หรือมองหาหัวใจ
มองหาหัวใจ ฟังดูโรแมนติกนะ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะพี่ชัย คือให้เรามองหารูปทรงหัวใจที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นก้อนเมฆที่เป็นรูปหัวใจ ใบไม้ที่ร่วงมาเป็นรูปหัวใจ หรือแม้แต่รอยน้ำกาแฟที่หกเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ แล้วทำแบบนี้เพื่ออะไร
มันไม่ได้เกี่ยวกับการหาหัวใจจริง ๆ หรอกค่ะ แต่เป็นการฝึกสมองของเรา ฝึก RAS ให้มองหาสิ่งที่เราต้องการเห็น พอเราเริ่มมองหาหัวใจ เราจะเริ่มเห็นหัวใจอยู่ทุกที่เลย ซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ว่าสมองเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ มันยืดหยุ่น
น่าสนใจนะ เดี๋ยวนะ พี่นึกถึงอะไรขึ้นมา พี่เคยอ่านงานวิจัยหนึ่งเกี่ยวกับ cognitive bias modification คือการปรับเปลี่ยนอคติทางความคิด มันก็คล้ายๆกับที่น้องมายเล่านี่แหละ
อ้าว พี่ชัยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีงานวิจัยที่ University of Oxford เมื่อปี 2016 เขาศึกษาคนที่มีอาการวิตกกังวล แล้วให้พวกเขาฝึกมองหาสิ่งบวกๆในชีวิตประจำวัน ปรากฏว่าหลังจากฝึกไป 4 สัปดาห์ อาการวิตกกังวลลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย
ว้าว แสดงว่ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วยสินะคะ แล้วมายก็ลองทำดูแล้วนะคะ หลังจากฟังพอดแคสต์ตอนแรก ๆ ก็แบบ ไม่เห็นเจออะไรเลย แต่พอผ่านไปสัก2-3วัน มายเริ่มเห็นหัวใจเยอะมากๆ
จริงเหรอ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
เมื่อเช้านี้เลยค่ะ มายทำไข่คน แล้วพอเทใส่จาน มันเป็นรูปหัวใจพอดีเลย แล้วตอนขับรถมา มายเห็นต้นไม้ที่มีกิ่งโค้งเป็นรูปหัวใจ แล้วที่สำคัญคือ พอเราเจอเมลโรบินส์บอกให้เราหยุดสังเกตแล้วซาบซึ้งกับมัน
ทำไมต้องซาบซึ้งด้วย
เพื่อให้รางวัลกับสมองของเราค่ะ ที่มันทำงานให้เรา มันยืดหยุ่น และพยายามช่วยเรา เหมือนกับการให้กำลังใจสมองให้ทำแบบนี้ต่อไป
อืม พี่ว่ามันน่าจะเหมือนกับการฝึกหมาเลยนะ ถ้าหมาทำอะไรที่เราต้องการ เราก็ให้รางวัลมัน มันก็จะทำแบบนั้นบ่อยขึ้น
ใช่เลยค่ะ อ้าว แต่มันมีอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องการแทนที่ความคิดหรือ thought substitution
ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้ว เล่าต่อสิ
คือพี่ชัยเคยสังเกตไหมคะ ว่าบางครั้งเรามีความคิดเชิงลบที่ผุดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ อย่างเช่นถ้ามันไม่สำเร็จจะทำยังไง ถ้าคนอื่นไม่ชอบเราจะทำยังไง ถ้าเราทำพลาดจะทำยังไง
อ้าว พี่เพิ่งคิดแบบนี้เมื่อเช้านี้เอง ตอนที่กำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ พี่คิดในหัวว่าถ้ามันไม่ work จะทำยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วเมลโรบินส์เธอบอกว่าความคิดพวกนี้มันมาจากการโปรแกรมในอดีต อาจจะมาจากประสบการณ์ตอนเด็ก พ่อแม่ที่ชอบวิจารณ์ หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม พี่นึกถึงตอนเด็กๆ พ่อพี่ชอบพูดว่า อย่าคาดหวังมากจะได้ไม่ผิดหวัง ตอนนั้นท่านคงหวังดี แต่มันก็ทำให้พี่กลายเป็นคนที่มองแต่ด้านลบก่อนเสมอ
ใช่เลยค่ะ ไมค์ก็มีเหมือนกันแม่ไมค์ชอบพูดว่า คนอื่นเก่งกว่าเราเยอะ ตอนนั้นแม่คงอยากให้ไมค์ขยัน แต่มันก็ทำให้ไมค์รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอมาตลอด
แล้วเราจะแทนที่ความคิดพวกนี้ได้ยังไง
เมลโรบินส์เสนอวิธีที่เรียกว่า substitution diet ค่ะ คือเมื่อไหร่ที่เราจับได้ว่ามีความคิดเชิงลบผุดขึ้นมา ให้เราแทนที่มันด้วยความที่เปิดกว้างกว่า อย่างเช่น แทนที่จะคิดว่าถ้ามันไม่ work จะทำยังไง ให้เปลี่ยนเป็นถ้ามัน work จะเป็นยังไง
อ๋อ แค่เปลี่ยนคำถามเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แต่มันทรงพลังมากนะคะพี่ชัย เพราะเมื่อเราถามว่าถ้ามัน work จะเป็นยังไง RAS ของเราจะเริ่มมองหาความเป็นไปได้ มองหาโอกาส มองหาวิธีที่จะทำให้มันสำเร็จ แทนที่จะมองหาเหตุผลว่าทำไมมันจะล้มเหลว
น่าสนใจมาก พี่ว่ามันคล้ายกับหลักการของ Solution Focused Therapy เลยนะ ที่เน้นให้มองหาทางออก แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา
อ้าว พี่ชัยรู้จักด้วย ใช่เลยค่ะ แล้วมายก็ลองทำดูแล้วนะคะ ตอนที่มายกำลังจะเริ่มทำพอดแคสต์นี่แหละ ตอนแรกมายก็คิดว่าถ้าไม่มีคนฟังจะทำยังไง ถ้าพูดไม่ดีจะทำยังไง
แล้วน้องมายแทนที่ยังไง
ไม่เปลี่ยนเป็น ถ้ามีคนฟังแล้วชอบจะดีแค่ไหน ถ้าเนื้อหาที่เราพูดช่วยใครสักคนได้จะดีแค่ไหน แล้วพอคิดแบบนี้มายก็รู้สึกตื่นเต้น อยากลองทำแทนที่จะกลัวจนไม่กล้าเริ่ม
ว้าว ดีมากเลยนะ แต่พี่สงสัยอย่างหนึ่งมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เปลี่ยนความคิด
อันนี้เมลโรบินส์ก็พูดถึงค่ะ เธอบอกว่า it's not one and done ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ เหมือนกับการออกกำลังกายเลยค่ะ เราไม่ได้ไปยิมครั้งเดียวแล้วจะมีกล้ามเนื้อตลอดชีวิต เราต้องฝึกต่อเนื่อง
อืม สมเหตุสมผลนะ
แล้วเธอก็ยอมรับด้วยว่า ความคิดเชิงลบ รูปแบบเดิมๆ มันสามารถกลับมาได้ โดยเฉพาะในช่วงที่เราเหนื่อย เครียด หรือเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่นั่นล่ะค่ะ ที่เราต้องใช้เครื่องมือพวกนี้ ทั้งการมองหาหัวใจ และการแทนที่ความคิด เพื่อดึงตัวเองกลับมา
พี่ชอบที่เธอพูดว่าเป็นการฝึกสมองนะ ไม่ใช่แค่คิดบวกแบบผิวเผิน พี่เคยอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับ neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ที่บอกว่าสมองเราสามารถสร้างการเชื่อมต่อใหม่ได้ตลอดชีวิต
ใช่เลยค่ะ แล้วมายก็ชอบที่เมลโรบินส์พูดว่า you have the power to reprogram your mind เรามีพลังในการโปรแกรมจิตใจของเราใหม่ ไม่ใช่ว่าเราติดอยู่กับความคิดหรือความเชื่อเดิมๆตลอดไป
น้องมายรู้ไหม ตอนพี่ฟังน้องเล่า พี่นึกถึงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพี่เมื่อหลายปีก่อน
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะพี่ชัย
ตอนนั้นพี่เพิ่งถูกเลิกจ้างจากงานที่ทำมาเกือบ10 ปี พี่รู้สึกแย่มาก มองตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลว แล้วพี่ก็ติดอยู่กับความคิดว่า พี่แก่แล้ว ใครจะจ้าง ถ้าหางานไม่ได้จะทำยังไง
แล้วพี่ชัยผ่านมันมาได้ยังไงคะ
ตอนนั้นพี่โชคดีที่มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้พี่ลองเปลี่ยนมุมมอง ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อหรอก แต่พอลองทำจริง ๆ แทนที่จะคิดว่าใครจะจ้างคนแก่ พี่เปลี่ยนเป็นประสบการณ์ 10 ปีของพี่มีค่าแค่ไหน
ว้าว แล้วมันเปลี่ยนอะไรไหมคะ
เปลี่ยนเยอะเลย พอพี่เริ่มมองว่าตัวเองมีประสบการณ์ที่มีค่า พี่ก็เริ่มเห็นโอกาสที่พี่ไม่เคยสังเกตมาก่อน เริ่มเห็นว่ามีบริษัทที่ต้องการคนที่มีประสบการณ์แบบพี่ แล้วสุดท้ายพี่ก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
โอ้โห พี่ชัยเจ๋งมากเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกับที่เมลโรบินส์พูดเลยนะคะ ว่า mindset ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันเปลี่ยนความสามารถของเราในการเผชิญกับปัญหา
ใช่เลย แล้วพี่ก็คิดว่าการมองหาหัวใจที่น้องมายพูดถึง มันน่าจะมีประโยชน์นอกเหนือจากการฝึกสมองนะ
พี่ชัยคิดว่ายังไงคะ
พี่ว่ามันน่าจะทำให้เราชะลอตัวลง สังเกตสิ่งรอบข้างมากขึ้น คนสมัยนี้เราวิ่งเร็วมาก จนบางทีลืมมองข้อมูลรอบตัว
ใช่เลยค่ะ มายรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันหลังจากที่มายเริ่มมองหาหัวใจ มายรู้สึกว่าตัวเองสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าโลกนี้มีสิ่งน่ารักๆ อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา แค่เราไม่ได้มอง
พี่ชอบมุมนี้นะ แล้วพี่ก็คิดอีกอย่างว่า การที่เราฝึกให้สมองมองหาสิ่งเฉพาะเจาะจง มันน่าจะใช้กับเรื่องอื่น ๆ ได้ด้วยนะ
อย่างไรคะพี่ชัย
อย่างเช่น ถ้าเราอยากพัฒนาทักษะการเขียน เราก็อาจจะฝึกให้ RAS มองหาประโยคที่เขียนได้ดี การใช้คำที่น่าสนใจ หรือถ้าเราอยากเป็นนักธุรกิจ เราก็ฝึกให้มองหาโอกาสทางธุรกิจ
ว้าว พี่ชัยคิดได้ไงคะ ใช่เลย มันน่าจะประยุกต์ใช้ได้กับหลายเรื่อง ไม่นึกออกแล้ว ไม่มีเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเป็นช่างภาพ เธอบอกว่าหลังจากที่เธอเริ่มถ่ายรูป เธอเริ่มเห็นแสงและเงาในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
นั่นแหละ RAS ของเธอถูกฝึกให้สังเกตแสงและเงา เพราะมันสำคัญสำหรับงานของเธอ
ใช่เลยค่ะ แล้วใหม่ก็คิดว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราก็สามารถใช้มันเพื่อพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ได้เลยนะคะ
เห็นด้วยครับ แต่พี่ก็อยากเตือนด้วยนะว่า การเปลี่ยน mindset มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่าง
ค่ะหมายเข้าใจค่ะ เมลโรบินส์ก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ toxic positivity ไม่ใช่การปิดตาไม่ยอมรับความจริงแต่เป็นการเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อความจริงนั้น
ถูกต้อง เหมือนกับว่าถ้าฝนตก เราเปลี่ยนสภาพอากาศไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะมองว่า แย่จัง ฝนตกไปไหนไม่ได้ หรือดีจังได้อยู่บ้านพักผ่อน
ใช่เลยค่ะ พูดถึงฝนตก มายนึกถึงอะไรขึ้นมา เมื่อวานมายติดฝนที่ร้านกาแฟ แทนที่จะหงุดหงิด มายก็เลยนั่งอ่านหนังสือที่อยากอ่านมานาน ได้เวลาส่วนตัวที่ไม่เคยมี
นั่นแหละเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ mindset ทำงานเพื่อเรา
ค่ะอ้อแล้วหมายก็อยากแชร์อีกอย่างนะคะ คือตอนแรกที่หมายฝึกแทนที่ความคิด มันยากมากเลย เพราะความคิดเชิงลบมันผุดขึ้นมาเร็วมากๆ แบบยังไม่ทันรู้ตัว
อืม พี่เข้าใจ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะมันเป็นความคิดอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในสมองเรามานาน
ใช่ค่ะ แต่ไมค์ก็ค่อยๆฝึกบางครั้งไมค์ก็พลาด ปล่อยให้ความคิดเชิงลบครอบงำไปเป็นชั่วโมง แต่พอรู้ตัวไมค์ก็พยายามดึงตัวเองกลับมา
ดีมากที่น้องมายไม่ยอมแพ้ พี่ว่าการที่เรายอมรับว่าเราจะพลาดบ้าง มันสำคัญนะ ไม่งั้นเราจะกดดันตัวเองมากเกินไป
ค่ะ จริงๆ ไมค์ก็เคยท้อนะคะ แบบ เอ๊ะ ทำไมเราฝึกมาตั้งนาน แต่ความคิดเชิงลบมันก็ยังมาอยู่ดี
แล้วน้องมายจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไง
ไมค์ก็นึกถึงสิ่งที่เมลโรบินส์พูดว่าเราต้องฝึกต่อเนื่องเหมือนออกกำลังกาย แล้วไมค์ก็เปลี่ยนมุมมองว่า แทนที่จะมองว่าเราล้มเหลว ให้มองว่าทุกครั้งที่เราจับความคิดเชิงลบได้ นั่นคือความสำเร็จเล็ก
ชอบมากเลยการเปลี่ยนมุมมองแบบนี้
ๆ แล้วไมค์ก็สังเกตอีกอย่างค่ะ คือยิ่งเราฝึกนานขึ้น เราจะจับความคิดเชิงลบได้เร็วขึ้นแทนที่จะปล่อยให้มันครอบงำเป็นชั่วโมง อาจจะเหลือแค่นาทีเดียว
นั่นคือความก้าวหน้าที่ชัดเจนเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ชัยคะ พี่คิดว่าคนส่วนใหญ่ติดอยู่กับ mindset แบบไหนมากที่สุด
จากประสบการณ์ของพี่นะ พี่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับ mindset แบบกลัวความล้มเหลว กับรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ
โอ้ยใช่เลยค่ะ มายรู้สึกว่า2อันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่ของคนรุ่นเรามากๆโดยเฉพาะเรื่องรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ มายมีเพื่อนหลายคนที่เก่งมากๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ
Imposter Syndrome ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับ RAS ที่เราพูดถึงด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ RAS ก็จะคอยหาหลักฐานมายืนยันความรู้สึกนั้น
พี่เคยเจอเคสแบบนี้เยอะเลย มีลูกน้องคนหนึ่งของพี่ เธอเก่งมาก ทำงานดี แต่เธอมักจะจำแต่ครั้งที่เธอทำพลาด ไม่เคยจำครั้งที่เธอทำได้ดี
แล้วพี่ชัยแนะนำเธอยังไงคะ
พี่ให้เธอเขียน Success Journal ครับ คือให้เธอจดบันทึกความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน อาจจะเป็นแค่การที่เธอตอบอีเมลได้ตรงเวลา หรือแก้ปัญหาเล็ก ๆ ได้
อ้าว มันก็คล้ายๆกับการฝึก RAS ให้มองหาสิ่งดีๆ ของตัวเองสินะคะ
ใช่เลย แล้วหลังจากที่เธอทำไปได้สักเดือน เธอก็เริ่มเห็นว่าจริง ๆ แล้วเธอมีความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ เกิดขึ้นทุกวัน แค่เธอไม่เคยสังเกต
ว้าว ดีจังเลยค่ะ หมายว่าเราน่าจะมาลองทำ Success Journal กันดูนะคะ ผู้ฟังทุกคน
ดีครับ แล้วพี่ก็อยากเพิ่มเติมว่า นอกจากจะจดความสำเร็จ เราอาจจะจดสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในแต่ละวันด้วย
Gratitude Journal ใช่ไหมคะ ไม่เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ไม่เคยลองทำจริง ๆ
มันช่วยได้มากนะ มีงานวิจัยจาก UC Berkeley พบว่าคนที่เขียน Gratitude Journal เป็นประจำ มีความสุขมากขึ้น นอนหลับดีขึ้น และมีความเครียดน้อยลง
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ หมายว่าทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ การมองหาหัวใจ การแทนที่ความคิด Success Journal Gratitude Journal ทั้งหมดเป็นการฝึก RAS ให้มองหาสิ่งดีๆ
ถูกต้องครับ เป็นเครื่องมือที่แตกต่างกัน แต่เป้าหมายเดียวกัน คือทำให้จิตใจของเราทำงานเพื่อเรา ไม่ใช่ต่อต้านเรา
ค่ะ พี่ชัยคะ มายอยากถามอะไรหน่อย พี่คิดว่าการเปลี่ยน mindset แบบนี้ มันจะยั่งยืนไหม หรือว่าเราต้องฝึกตลอดชีวิต
พี่คิดว่ามันเหมือนกับการดูแลสุขภาพเลยนะ เราไม่ได้ออกกำลังกายครั้งเดียวแล้วจะแข็งแรงตลอดชีวิต เราต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง mindset ก็เช่นกัน
อืม มายเข้าใจค่ะ แต่มันก็คุ้มนะคะที่จะลงทุนเวลาไปกับมัน
แน่นอนครับ เพราะ mindset มันส่งผลต่อทุกด้านของชีวิตเรา ทั้งงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพจิต
ใช่เลยค่ะ โอเค มายว่าเราคุยกันมาเยอะมากแล้ว มาสรุปกันหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่อยากเริ่มเปลี่ยน mindset วันนี้เลย ควรเริ่มจากอะไรดีคะพี่ชัย
พี่ว่าเริ่มจากแบบฝึกหัดมองหาหัวใจก่อนเลยครับ มันง่ายทำได้ทันทีและเห็นผลเร็ว
เห็นด้วยค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ฝึกจับความคิดเชิงลบ และลองแทนที่ด้วยคำถามที่เปิดกว้างกว่า อย่าลืมนะคะ แทนที่จะถามว่าถ้ามันไม่ work จะทำยังไง ให้ถามว่าถ้ามัน work เป็นยังไง
แล้วก็อย่าลืมให้ความอดทนกับตัวเองด้วยนะครับ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
ค่ะ แล้วที่สำคัญนี่ไม่ใช่การปฏิเสธความจริง หรือแกล้งคิดบวกนะคะ แต่เป็นการฝึกให้สมองของเรามองเห็นความเป็นไปได้ มองเห็นโอกาสแทนที่จะมองแต่อุปสรรค
ถูกต้องครับ แล้วพี่ก็หวังว่าทุกคนที่ฟังวันนี้จะได้ไอเดียไปลองปรับใช้ในชีวิตบ้างนะครับ
ค่ะ มายก็หวังเช่นกันค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชัยมากๆนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์และมุมมองดีๆ
ขอบคุณน้องมายเช่นกันครับ ที่ชวนมาคุย เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก
ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะทุกคน ลองมองหารูปหัวใจในชีวิตประจำวัน แล้วมาแชร์กันว่าเจออะไรบ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในรายการวิตามินใจนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ